นี่ครับผมเลยครับ
เพื่อ
แต่กูมองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเดินผ่านกล้องกันจัง
เราเอาไปให้คุณกิน
อ่า สภาพ
เราก็ทำไม่สวย
อ้าอย่าเดินผ่านกล้องทำไม
เอ๊ะว่าเลยเอาวางนะมัน
อ่ะเต็มที่นะปิ่นนะ
ปิน
สงสารว่ะ ไอพี่เร็ว
โอ้ยทีมยังกับ
สุภาพบุรุษโอ้ย
ระเบิดแบ็คฮอคอะไรอย่างนั้นอะเสียงคุณนู้น ปัง
อย่าแช่งขอร้องมือไม่พายอ่ะทาละน้ำ
กูไม่เป็นด้วยนะใคร
โอ้
เอ้ยเอามาหยดนอกกระทะหมดเดี๋ยวก็ลื่นกันตายน้ำมัน
ย
มันเอาตรงเนี้ยแหละ
กูถ่ายแน่
ไปปวด
ร้อนเลยอ่ะ ปีนหันมายิ้มหน่อยดิ เออ
น้ำมันเอามาใหม่
เฮ้ย
น้ำมันเมา
แก้ม แก้มยิ้มหน่อยดิ
น้ำมันเมา เอาใช่ไหม
อ่า โอ้โห
ตัวน้ำมันน่ะ
ย เฮีย อ่ะ ถ่ายพิมพ์
น้ำไอ้ที่มันไม่กระเด็นแล้ว
คนให้แทนไหม ยิ่งไปพวกเรากวนน้ำมันอยู่อ่ะยิ้มหน่อยดิเป็น ชูตาเหลวหน่อยชูตาเหลวหน่อย
กอดอยู่แล้ว มึงก็เก็บของมึงไว้ดิเราก็ขอเก็บของมึงไว้เอาไปให้ มาละ
ตายังโห
เออ
ที่หดตดหายเลย
หมดยังวะ
หมดแล้ว
ยังอีกเหรอโอ้โห
หน่อยเดียว ยางมา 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 เขาใส่
อ๋อ
เอ้ยไม่เอาใส่หมด
มา มานี่จะถ่ายให้ปิ้นไปไปเป็นไอ้นี่ป่ะ
จะพออ่ะ
ไปเป็นอะไรดีอะเขาเรียกอะไรแบบ ไงอะ
โอ้แล้วน้ำมันหมดเลย
พรีเซนเตอร์เออพรีเซนเตอร์ลืมพรีเซนเตอร์โฆษณาอะไรอะไก่ห่อใบเตย นี่ก็คือพรีเซนเตอร์โฆษณาไก่ห่อใบเตย พิมพ์พิมพ์ยิ้มหน่อยดิ ยิ้มหน่อยดิ กูหาหน้ามากเลยอะโอ้ย เออแล้วก็กลับไปที่ไก่ห่อใบเตยเหมือนเดิม
หมดแล้วใช่ไหม
แซ่บอุ้ยโอ้ยโอ้โห
ขอใส่เยอะมาก
นะแก้มยิ้มหน่อย ตัวประกอบตัวประกอบของเราอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้โห
เอออันนี้นะครับอันนี้ นี่ ไก่ ไก่ห่อใบเตยนะครับได้เสร็จแล้ว และนี่คือที่กำลังทอดอยู่
เฮ้ยมาเช็ดก่อนได้ไหมมันเลอะเต็มเลยอะรอยน้ำมันอะ
เฮ้ยนี่ล้างแล้วนะเอ้ยเช็ดแล้วนะแล้วมือก็ไม่เปื้อนด้วย
มือเราอะ
นี่นะคะ ไก่ห่อใบเตยที่กำลังทอดอยู่ ซึ่ง กินเข้าไปก็อาจจะเป็นโรคไข้หวัดนก เฮ้ยแล้วพรีเซนเตอร์เรายิ้มหน่อยดิ
ค่ะ
เออยิ้มพัวไก่ห่อใบเตยหน่อยดิ ค่ะสวยสวย <laughs> สวยจัดสวยไปหมดเลยนะครับ
ไปหมดเลยที่เหลือ
<laughs> สวยจัดสวยไปหมดอ่ะ
คนที่พิมพ์
เออ
คนไหมน่าจะคนไหมไม่ใช่แย่แล้วก็ขึ้น
<laughs>
คนก็คนกันไป
แล้ววีรบุรุษผู้กล้าของเรา
ปีนี้เขาเร็วกว่า
วีรบุรุษผู้กล้า
ก่อนอันนะ
อ่ะเฮ้ย อุ้ยตกใจหมด หรือว่าเราร้อนอะไรอย่างงี้อะตัวประกอบของเรา ลุงอานนท์ยิ้มหน่อยค่ะ
ลองใส่มือนะลูก มันไม่กระเด็นแล้วค่ะ
มา กระแดะมาดูภาพนี้มั่ง สวยงาม
ขา กูก็เอาเอากูอะถือถือใช่ป่ะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อ่า แต่แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน เฟซบุ๊ก
เดี๋ยวมาเจอกันใน เฟซบุ๊ก ชื่ออะไร
นี่แล้ว
ชื่ออะไร
เอาไปลง เฟซบุ๊ก ไง
ชื่ออะไรชื่ออะไร AnaiyaBoonmee
แกเป็น
ค่ะค่ะ
แกเฟซบุ๊กชื่ออะไร
เรื่องของข้าพเจ้าอะไรเงี้ยลุงอานนท์ แบบหน้าเออเอออะไรเงี้ยโพสหน้าเออเออแบบว่า นิดหนึ่ง แล้ว วางจานนี่วาง
ต้อง
ทายครูหน่อย
เราต้องวางจาน
นูนได้ป่ะ
มา แล้วแล้วคลื่นก็มีคลื่นเพิ่งล้างมา
เออแกก็ไป
แล้วแล้วก็มีคลื่นแทรกซ้อนเฮ้ยเดี๋ยวทายก่อนดิทายให้จบก่อนอ้าวไปไหนแล้ว
จบแล้วไปนู่นแล้ว
อ้าว ไปรับประแดกกันแล้ว แป๊บนึงเป็นอ้าวหายเฮ้ยเร็ว เร็วเฮ้ยตัวประกอบไปสองตัวเนี้ยไอเป็ดไอเป็ดกับอะไรวะเออช่างช่างมันเถอะสองคนมายิ้มเข้ากล้องมาเร็วดัง เป็นไงบ้างชิมเร็วแล้วบอกรสชาติมา
รสชาติหวานมันกลมกล่อมแต่เค็มไปนิดหน่อย
เฮ้ยเราพรีเซนเตอร์วีรบุรุษของผู้กล้าของเรายิ้มดิ
ไม่มีไก่ห่อใบเตย
อ่ะ
ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องติดตามชมท้ายรายการ
ท้ายรายการอะไรท้ายเฟซบุ๊กนั่นแหละ
ไม่หยุดก่อนดิ
เออเร็วรีบรีบกินกันเข้า ลองชิมนะมาเออ present ให้เราดูหน่อยเลยประมาณนี้ อร่อยเลิศอันนี้จานของฉันเอง
รสชาติมันช่างไปจังเลย
อันนี้จานไอพีไอพีมัน แอบกากลึกๆแล้ว อะไรอ้าว อ้าวปิ่นปิ่นอุ่นจืดของเรา แล้วเป็นไงบ้างทอดคราวนี้
อร่อยมากค่ะ
วีรบุรุษผู้กล้าของเราสองคน
นี่นะคะเป็นรอยเต็มเลยค่ะ เห็นไหม
นี่นี่นี่แดง
นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นรอยรอยรอย
แดงนะคะรอยน้ำมันยังอยู่
นี่ค่ะ
เออ
นี่ค่ะ เสื้อก็ยังมีนะคะ
เออชีสเออ
สู้ตายอ่ะสู้ตาย
นี่ก่อนนะ
ค่ะคุณพี่
เร็วอ่ะยิ้มหน่อย
คนนี้สบายสุดเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ส่วนเรานี่เป็นเออ
ให้น้อง
ช่างภาพเออตากล้องอะไรประมาณนี้
แล้วก็
โอเค เรียบร้อย
แต่เรายังขาดพรีเซนเตอร์ของเราไปหนึ่งคน
นี่ไงนี่ไง เนี่ยคิงคิงคิงไง
แล้วเฮ้ยทำโพสท่าหน่อยดิโพสท่า
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยมิ่งมาเป็นตัวประกอบฉากวะของกูหน่อยดิ ยิ้มดิยิ้ม
นี่คือกำนันเอิบ
อย่าอย่าเก๊กนะเออของเรา
นี่นี่คือกำนันเอิบ
คิง คิงเร็ว ยิ้มดิ
คือผลงานที่ผมสร้างสรรค์
อาจจะ นายนายกสมาคมไก่ห่อใบเตย
เฮ้ยทิ้งทิ้ง
เฮ้ยมาแล้วนี่ก็นี่
แต่ท้องหมดแล้ว นี่คืออาหารที่อร่อยที่สุดในโลก
และนี่นี่ก็คือน้ำจิ้มนะคะ
นี่โคตรเค็มเลยค่ะ
มากมายไก่กอง
เอ๊ะแกแกจะถ่ายรูปปะ
ไม่เป็นไรพอดีว่าหน้าไม่สู้กล้องอะไรประมาณนี้ มาเร็ว ชี้ชี้วีรบุรุษแล้วอะไรสุภาพสตรีสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษเอ่อสุภาพบุรุษแล้วสุอะไรสุภาพสตรีท่านสองท่านนี้เป็นหน่วยกล้าตายนั่งนั่งแบ็คคอกไปเอ่อทอดไก่ห่อใบเตย
รูปที่แล้วแม่งก็ตายดัง
เออ เฮ้ยไอไอสองคนนี้นะคะ เฮ้ย ไปโพสใกล้ๆพิมพ์หน่อยดิ นี่สองคนนี้คือวีรบุรุษและอะไรสุภาพสตรีผู้กล้า <laughs> ที่สามารถ
พี่อะไรค่ะ
ที่สามารถนั่งแบ็คคอกไป เออตะลุยตะลุยทอดทอดเออใกล้ทอดใบเตยคำนี้
ตั้งท้ายดีๆดิพี่เคพี่เค
เออเค้กหน่อยเค้กหน่อยเออ แต่ว่าก็สามารถรอดตายไปได้แล้ว แต่ว่าเซลล์สมองส่วนมากก็ไปหมดแล้ว
พี่คนเดียวพี่ไอ้นี่คนเดียวใครที่คนเดียว
อะไรประมาณนี้ อ่ะค่ะ รอดเอ่อตัวสามารถรอดกลับมาได้แต่เซลล์สมองไปหมดแล้วค่ะติงตองมันยาอ่อนไปแล้ว แล้วไปเจอกัน <laughs> แล้วไปเจอกัน เออ นี่เอาไหมเฮ้ยไหนชูชูใส่กล้องเลยดิ เราต้องอันนี้นิดนึง
มันเป็นฝีมือการทอดของฉันเอง
เต็มใจ present เออ
ไม่เสนอ
อุ้ยน้ำมันกระเด็น
กลุ่มหกทับหนึ่งภูมิใจเสนอ
เออ นี่นี่
ไก่ห่อใบเตยโอ้น้ำมันหยด
ใบเตยใบเตยใบเตยใบตอง อันนี้ถ่ายเอ่อถ่ายสุภาพบุรุษ
นี่ค่ะหลักการยอดน้ำมันหยดค่ะ
เออแดกอะไรประมาณนี้ นี่เออใช่ราคาชั้นดี
ของเรานะครับ
เฮ้ยอันนี้ไอไอปิ้นห่อจำได้ดาวอะไรของมันนะใช่ไหม
เออ ใช่
เจอเนี่ยแหละถ้าชั่วโมงหนึ่งไม่ต้องกินกันแล้วอะไรประมาณนี้
พอคุณ สวัสดีค่ะ ปิดรายการวันนี้ ขอขอบคุณรายการพร้อมค่ะ
เออแล้วแล้วไปเจอกันใน Facebook นะคะ
แล้วเจอกันในเฟซบุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ
เออเฟซเฮ้ยใครจะเอาไปลง Facebook มั่งเดี๋ยวบูให้อะไรประมาณนี้
บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันใน Facebook ไอ้นี่ตะกร้าตะกามจะกินอยู่แล้วอ่ะ
บาย
แล้วบ๊ายบายหน่อยดิบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอ้สองคนนี้อย่านั่งเออขอร้องไม่รอแล้วอย่าเออ
บายกดไลค์กดไลค์อย่าลืม
เอออย่าลืมกดไลค์ด้วยอ่ะโอเคหยุดอ่ะหยุดหยุดเฮ้ยหยุดแบบโพสท่าโพสท่าหยุดของคนนี้เออ เออ